สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการสั่งอาหาร บน mobile application สำหรับสั่งอาหาร เมื่อคุณเลือกร้านอาหารที่ต้องการได้แล้ว แอปพลิเคชันจะแสดงเมนูอาหารของร้านขึ้นมาให้คุณเลือก คุณสามารถเลือกอาหารที่ต้องการรับประทานได้เลยครับ เมื่อเลือกอาหารที่ต้องการรับประทานแล้ว แอปพลิเคชันจะแสดงตัวเลือกเพิ่มเติมของเมนูอาหาร ขึ้นมาให้คุณเลือกครับ คุณสามารถเลือกเพิ่มได้ตามใจชอบเลย จากนั้นเลือกจำนวนที่ต้องการสั่ง แล้วกดปุ่มเพิ่มในตะกร้าครับ ที่หน้าจอตะกร้าคุณสามารถดูรายละเอียดออเดอร์ที่สั่ง ถ้ามีคูปองส่วนลดคุณสามารถเลือกใช้ได้ที่หน้าจอนี้ครับ จากนั้นกดชำระเงิน ที่หน้าจอยอดรวมคำสั่งซื้อ จะแสดงรายละเอียดการสั่งซื้ออาหาร และจำนวนเงินรวมทั้งหมดที่ต้องชำระครับ คุณสามารถเลือกที่อยู่ที่จัดส่งได้ที่ตรงนี้ครับ หรือหากจะเพิ่มที่อยู่ก็สามารถเพิ่มได้ที่ปุ่มนี้ และสามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายเงินด้วยวิธีการใด และกดปุ่มชำระเงินครับ เมื่อคุณสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันจะแสดงหน้าจอรายละเอียดออเดอร์ขึ้นมา เราสามารถติดตามสถานะการสั่งอาหารได้ที่หน้าจอนี้ครับ